ลดหย่อนค่า
วันนี้วันที่
ภาคการแรกสูงสูงสุด
ยี่สิบห้า ธันวาคม
รวม ห้าหมื่น บาท
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แล้วก็ทางครม.นะคะก็ได้รับทราบ
ตรงกับ
ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอให้กำหนดอัตรา
วันพุธ เช้าวันนี้ที่บ้านซับพลูเหนือ
ตาม
ตำบลเบญจขรอำเภอคลองหัก
คณะกรรมการค่าจ้าง ที่ สิบสอง
จังหวัดสระแก้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมสองพันห้าร้อย
ตอนเช้าๆอากาศ
ที่ได้ปรับอัตราค่าค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มอัตราวันละ
เย็นกำลังดีจ้ะ
เจ็ดถึงห้าสิบห้า วัน
ที่ได้ยินเสียงอยู่นั่นก็คือเป็นหอ
วันละสามร้อยสามสิบถึงสี่ร้อย บาท
กระจายข่าว
สามร้อย
ทางหมู่บ้านจ้ะ
สามร้อยสี่สิบบาทโดยกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ
ที่บ้านนอกนี่จะมี หอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านจ้ะ
สี่ร้อยบาท จังหวัดและหนึ่งอำเภอก็ได้แก่จังหวัดภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรีระยองแล้วก็ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่นำร่องโดยจังหวัดอื่นๆเนี่ยจะทยอยปรับตามแผนที่ทางกระทรวงแรงงานจะชี้แจงในรายละเอียดต่อไป
ที่มองเห็นไกลๆโน้นก็เป็นที่ทำการกองทุนหมู่บ้านจ้ะ
ความแรงกันไปเลยนะคะในจังหวัดนำร่องนี้
และลานกีฬา
นะคะจังหวัดอื่นเป็นยังไงกันบ้างค่ะผู้ใหญ่เป๊ะผู้ใหญ่อดุลบอกว่าแก่งคุดคู้เชียงคานอากาศหนาวแล้วนะสิบสามองศาโอ้โห มากเลยเสียงชัดเจนดีนะคะค่ะที่ตะวันบ้านใหม่บอกบ้านหนองทองเขาพระแดงยางตลาดกาฬสินธุ์ห้าองศา ที่ประคองก็บอกกาฬสินธุ์เช่นกันอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งยี่สิบองศาครับผมคุณประคองใจสิริ นะคะ ชอบทานทุกวัน นะคะฝากงานบุญมาด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะหลายๆส่วนทีเดียวปีใหม่นี้จริงๆมีมาตรการของขวัญจากรัฐบาลเยอะแยะหลากหลายเราบอกเพิ่มเติมมาอย่างใครจะไปกางเต็นท์นะคะมีเปิดลานกางเต็นท์ฟรีโดยกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมต้อนรับปีใหม่กว่าสามที่ทั่วประเทศหรือยังไงเช็คไปได้นะคะ
เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเป็นลานกีฬา หมู่บ้านซับพลูเหนือ ที่ทางการ องค์การบริหารส่วนตำบลสนับสนุนจ้ะ ที่อยู่ ที่หน้าทำการกองทุนหมู่บ้าน ที่มองเห็นข้างหน้าโน้นก็เป็นที่ทำการกองทุนหมู่บ้านจ้ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
วนมาทางซ้ายเรื่อยๆ
และพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนปฏิบัติธรรม
ทางนี้ก็เป็น ปั๊มน้ำมัน
สวดมนต์ต้อนรับปีใหม่
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสนับสนุนจ้ะ
และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
งบประมาณห้าแสนบาทจ้ะ
ขณะที่ส่วนภูมิภาคจะร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจัดกิจกรรมยังวัดทั่วประเทศ
ตอนนี้
รวมถึงจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศอาเซียน
ข่าว ตอนเช้ายัง
สิบเจ็ดจังหวัดและประสานงานกับวัดไทยในต่างประเทศทั่วโลกร่วมจัดกิจกรรม
ไม่หมดจ้ะ
หลายภาคส่วนเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่
ด้านนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ยกระดับให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ ไทยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของการท่องเที่ยวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้เป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวที่จะร่วมกันอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างมากเลยที่จะส่ง
เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดี ตอนเช้าเช้าวันนี้ที่ บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจกร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ตอนเช้าเช้า อากาศกำลังดีจ้ะ เย็นสบาย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ลานกีฬา หมู่บ้านซับพลูเหนือที่อยู่หน้ากองทุน ที่ทำการกองทุนหมู่บ้านจ้ะ